อีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่บอลที่สำคัญอย่างที่พี่บอลได้บอกไปว่าช่วงนี้รัฐบาลเนี่ยใส่ใจพี่น้องประชาชนมากๆเรื่องของเกษตรกรก็สำคัญไม่แพ้กันซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการยกระดับนะคะในเรื่องของการพัฒนาโดรนเพื่อการเกษตรเขามีการจัดตั้งโครงการนะพี่บอลชื่อว่าหนึ่งตำบลหนึ่งดิจิทัลชุมชนโดรนใจค่ะ
อืม อ่า อืม ชุมชนโดรนใจชอบชื่อนี้นะ
อืมชื่อเนาะ
จริงๆแล้วก็ชุมชนโดรนใจแต่อันนี้โดรนนะโดรนโดรนซึ่งเรื่องนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องของระบบนิเวศทางดิจิทัลเลยต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเลยนะฮะนำนวัตกรรมนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกนะฮะรวมถึงเพิ่มรายได้แล้วก็ลดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องเกษตรกรด้วย
โดรนอ่า ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะอย่างที่เราได้บอกไปว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งมั่นผลักดันในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนวัตกรรมดิจิทัลด้านการเกษตรค่ะก็โดยการที่จะเพิ่มทักษะทางด้านดิจิทัลเนี่ยให้กับเกษตรกรไทยด้วยโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งดิจิทัลนะคะโครงการชุมชนโดรนใจเป็นการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรต่างๆในการเพาะปลูกการดูแลรักษาพืชซึ่งเรื่องนี้ค่ะจากแนวนโยบายนะคะ
ครับ ครับ
The Growth Engine of Thailand เนี่ย
อืม
ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะเขาก็จะมุ่งเน้นนะอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของความสามารถด้านดิจิทัลต่างๆเรื่องของการสร้างข้อได้เปรียบเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจความปลอดภัยต่างๆและที่สำคัญการเพิ่มทักษะให้กับทุนมนุษย์อย่างเช่นช่างไฟฟ้าช่างยนต์ช่างอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะ
อืม เอามาซ่อมต่างๆด้วยใช่ไหมฮะก็ต้องมีองค์ความรู้ต่างๆซึ่งทั้งนี้ครับโดรนเพื่อการเกษตรเนี่ยที่เอามาใช้เนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่าเพื่ออะไรเหตุผลก็คือหนึ่งลดต้นทุนทางด้านการผลิตอ่านะฮะแล้วก็ลดระยะเวลาเรื่องของการทำงานด้วยแทนที่เราจะใช้แรงคนก็ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาช่วยแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดเวลาลดค่าใช้จ่ายโดยสำนักงานก็ยังมีการอนุมัติศูนย์ซ่อมโดรนเพื่อการเกษตรไปแล้วเนี่ยจำนวนถึงสามสิบห้าแห่งนะฮะภาคเหนือเนี่ยแปดแห่งคุณผู้ชมครับแล้วก็ภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยสิบเก้าแห่งภาคกลางภาคตะวันตกห้าแห่งนะฮะแล้วก็ภาคตะวันออกสองแห่งรวมถึงภาคใต้อีกหนึ่งแห่งด้วยนะฮะแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาทักษะการบินมีการออกใบอนุญาตเพราะต้องมีใบอนุญาตใช่ไหมบินโดรน
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะบินโดรน
และก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรด้วยรวมทั้งทำงานร่วมกับภาคเอกชนนะฮะรวมถึงการพัฒนาฝึกอบรมฝีมือของเรื่องของการโดรนที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ช่างไฟฟ้าช่างยนต์ทั้งหลายที่เขาก็จะมีการบูรณาการทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดอาชีพใหม่ได้ด้วย
ใช่ ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญนะฮะนอกเหนือจากราคาพืชผลทางการเกษตรที่ต้องสูงขึ้นแล้วก็ต้องให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาผนวกด้วยนะฮะทำให้เราสามารถที่จะต่อยอดเรื่องราวของเกษตรไทยของเราลดต้นทุนเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อไร่ของการปลูกพืชนั่นเอง
ใช่ค่ะ